แล้วก็ได้ เรียนให้แก่คนหญิงปราณีมาทำบุญหกเป็งตลอด มารวมงานหกเป็งอยู่ตลอด
เจ้าคุณพระสินีนาถในลุคสบายๆ กลับบ้านเกิดสักการะพระธาตุแช่แห้ง วันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เดินทางไปกราบสักการะพระธาตุแช่แห้ง ณ วัดพระธาตุแช่แห้ง ตำบลม่วงตึ๊ด อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบง่าย มีประชาชนไปรอต้อนรับอย่างอบอุ่นและเป็นกันเอง โดยพลโทหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เป็นพระสนมเอกในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นสตรีคนแรกที่เป็นพระสนมของพระมหากษัตริย์ไทยในรอบเกือบ100 ปี เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เกิดเมื่อวันที่ 26 มกราคม พ.ศ. 2528 ณ ตำบลท่าวังผา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน ชื่อเมื่อเกิดมีนามว่านิรมนอุ่นพรม เป็นธิดาของวิรัตอุ่นพรม กับปราณีอุ่นพรม สำหรับพระธาตุแช่แห้ง เป็นปูชนียสถานสำคัญ คู่บ้านคู่เมืองของน่าน อายุราว 600 ปี สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ อันเป็นศูนย์รวมใจของผู้คนในภาคเหนือ และชาวน่านมายาวนาน ตามพงศาวดารและตำนานพุทธประวัติอันลึกซึ้งว่า พญาการเมืองเจ้านครน่าน โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้มาจากเมืองสุโขทัย ซึ่งคือกระดูกข้อมือข้างซ้าย ในปีพ.ศ. 1896 มาประดิษฐานไว้ที่ดอยภูเพียงแช่แห้ง และตามตำนานได้กล่าวว่า พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาประทับสรงน้ำที่ริมฝั่งแม่น้ำน่านทางทิศตะวันออกที่บ้านห้วยไค้และเสวยผลสมอแห้ง ซึ่งพระยามนราชนำมาถวาย แต่ผลสมอนั้นแห้งมาก พระพุทธเจ้าจึงทรงนำผลสมอไปแช่น้ำก่อนเสวย และทรงพยากรณ์ว่า ต่อไปนี้จะมีผู้นำพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐาน จึงเรียกพระสถูปที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุแห่งนี้ว่า พระธาตุแช่แห้ง
แล้วก็ได้ เรียนให้แก่คนหญิงปราณีมาทำบุญหกเป็งตลอด มารวมงานหกเป็งอยู่ตลอด